สวัสดีครับพี่น้อง อาวันนี้ผมจะมาสรุป หวย รัฐบาลไทย วันที่สิบเจ็ดนะครับ จะมีอะไรบ้าง เด่นผมให้ไปแล้วมีเจ็ดมีเก้า ให้ไปพิจารณา นะ แต่วันนี้ผมจะมาสรุปให้ดู เด่น จะมีอะไรบ้างอ้าว มีเจ็ด มีเก้า ไอ้สองตัวเนี้ย ต้องมานะครับวันนี้นะ อ่ะ จะจัดให้ดูเลยพี่น้องเอ้ย
หมาเออ
หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้า เก้าเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า เจ็ดเจ็ด นะครับ ห้าเก้า อ่ะ ให้เลขสามตัวด้วย เจ็ดเจ็ดเก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง เด่นเจ็ดกับเก้า อ่ะ ผมชอบนะครับ สิบเก้า เจ็ดเก้า
ที่
สิบเจ็ด แปดเก้าอ่ะ เลขที่ผมชอบวันนี้ ที่เด่น ก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องเอ้ย มีเลขสามตัวด้วยอ้าวรัฐบาลไทยของพวกเราอ้าว พี่น้องเอ้ยดูกันเอาเองนะครับ มีแปดชุด แปดประตู เด่นเจ็ดกับเก้า จะมาไหม คอยดูกัน นะครับพี่น้อง อ่ะ ก็มีแค่นี้นะครับ พิจารณาเอาเองเลย ว่าชอบประตูไหน จัดไป ไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ไม่ว่ากัน ครับผม